โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็เบื้องต้นนะครับทางพ่อก็บอกว่าตอนนี้คือตัวของลูกสาวนะครับ
คุณยายดูใครนะ คุณยายดูใครปีไส้
ก็คือได้รับบาดเจ็บทั้งสองคน
คุณยายดูเราสองคนแข่งกันโอเคไหมอันนี้ใส่ตรงไหน
คนแรกก็คือน้องแป้งอายุ 17 ปีนะครับสภาพแกเนี่ยก็คือยังได้รับบาดเจ็บนอนอยู่บนเตียงนะฮะ
ถูกต้อง
ก็คือแข้งขาขวาหัก
ใครเพ
และก็รวมไปถึงพิการขาเป็นชั่วคราว
แล้วยังไม่แพ้ยังไม่หมดเลย
ส่วนน้องอีกคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าน้องขวัญอายุ
ต้องทำหมดก่อนถึงจะรู้โอเคไหม
13 ปีนะครับ
โอเค
ยังนอนอยู่สภาพบนฟูก
ใครเพ
ไม่มีใครแพ้
นอนครับ ก็คือบริเวณกระดูกใบหน้าหักแล้วก็กระดูกส่วนล่างก็หัก
ยังไม่แข่งยังไม่จบเลย
สมองได้รับการกระทบกระเทือน ดังนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็คือได้รับบาดเจ็บ
คุณไม่เพ
คุณแม่ไม่แพ้เรายังแข่งกันอยู่เลยโอเคไหม
สาหัสครับคือเป็นพี่น้อง ครับ หลังจากนั้นครับคือตัวของทางผู้เป็นพ่อครับก็บอกว่า
ดีนะ
น้องสองคนเนี่ยก็คือตั้งแต่เข้าไปโรงเรียนนะครับน้องบอกว่าหันซ้ายมองขวาแล้วนะ
แล้วทำตั้งใจ
ตอนนั้นก็คือเห็นว่ารถผ่านไปคันแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ขับผ่านคันที่สองปรากฏว่าจู่ๆมีรถ
โอเค
เพ
เก๋งคันนี้
อ่ะ
แล้ว
พุ่งมาชนอย่างจัง
เออแพ้แล้วหนีบใหม่
หลังจากเกิดเหตุครับพ่อก็บอกว่าใช้สิทธิ์ตาม
คุณแม่ใส่ตรงนี้ก็เพ
เออใช่หนีบใหม่เลย
กระบวนการที่มีนะฮะแล้วก็ใช้สิทธิ์รักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบรถนะครับ